สื่อการสอนออนไลน์ บายครูเมย์จ้า
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเมย์จะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยบ้านของฉันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้หน่วยบ้านของฉัน คุณครูเมย์มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เพลงของครูเมย์มีชื่อเพลงว่า เพลงบ้านของฉันนั่นเองค่ะ เราไปร้องกันเลย
เพลง บ้านฉัน
บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมาย ผนังเพดานสะอาด คุณแม่ปัดกวาดทุกวัน ตัวฉันนั้นชอบห้องนอน ไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกันเราสร้างสรรค์เฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวัน เราต้องมันช่วยกันรักษา เด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมาย ผนังเพดานสะอาด คุณแม่ปัดกวาดทุกวัน ตัวฉันนั้นชอบห้องนอน ไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกัน เราสร้างสรรค์เฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวัน เราต้องมันช่วยกันรักษา เด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ
อ่าเด็กๆร้องเพลงบ้านของฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อ่าวันทีนี้ครูเมย์จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ บ้านของฉันนะคะ
สัปดาห์นี้เด็กๆจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง ไปดูกันเลยจ้า หนึ่ง ความหมายของบ้าน สอง ส่วนประกอบของบ้าน สาม ประเภทของบ้าน สี่ ห้องต่างๆภายในบ้าน ห้า การดูแลรักษาบ้าน ความหมายของบ้าน
บ้านคือที่พักอาศัยให้ความอบอุ่นใจแก่ผู้ที่อยู่อาศัยนะคะ แต่ว่าบ้านเนี่ยอาจจะหมายถึงอาคาร หรือห้องพักที่เราใช้พักอาศัยนั่นเองค่ะ
ส่วนประกอบของบ้าน
ค่ะ ส่วนประกอบของบ้านค่ะ เด็กๆเห็นรูปที่ครูแมวให้เด็กๆดูกันไหมคะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง ส่วนประกอบที่หนึ่งก็คือ หลังคาบ้านนั่นเองค่ะ หลังคาบ้านนะคะ มีหน้าที่กันแดดกันฝนนะคะ และทำมาจากวัสดุต่างๆ อย่างเช่น สังกะสีนั่นเองค่ะ ต่อไปผนังค่ะ ผนังมีหน้าที่กำหนดพื้นที่ภายในบ้าน และแบ่งห้องต่างๆ ภายในบ้านของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปประตูนะคะ ประตูเป็นส่วนที่เราสามารถเดินเดินถึงตัวบ้านหรือภายในห้องต่างๆ ภายในบ้านของเรานั่นเองค่ะ และเราสามารถเดินไปยังห้องต่างๆได้ค่ะ และส่วนประกอบสุดท้ายนะคะ ก็คือหน้าต่างนั่นเองค่ะ หน้าต่างนะคะมีไว้ให้เรารับแดด รับลม และบรรยากาศภายนอกบ้านนั่นเองค่ะ อ่า ทีนี้เด็กๆรู้จักส่วนประกอบของบ้านกันไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆมาอ่านคำศัพท์ส่วนประกอบของบ้านพร้อมครูเมย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ คำแรกก็คือ หลังคา พร้อมกันนะคะ หลังคา สอง ผนัง ผนัง เก่งมากค่ะเด็กๆ ส่วนประกอบที่สาม ประตู ประตู เยี่ยมค่ะ และส่วนประกอบสุดท้ายค่ะ หน้าต่าง หน้าต่าง เก่งมากค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ
ประเภทของบ้าน
ค่ะ ประเภทของบ้านนะคะ เด็กๆเคยสังเกตหรือสงสัยกันไหมคะว่า บ้านเด็กๆเป็นประเภทไหน อ้าว วันนี้ครูเมย์จะพาเด็กๆนะคะ มารู้จักกับประเภทของบ้านกันค่ะ ประเภทที่หนึ่ง บ้านปูนนั่นเองค่ะ ในปัจจุบันนะคะ บ้านปูนมีให้เราเลือกแบบหลากหลายรูปแบบนะคะเด็กๆ หรือเราจะสามารถออกแบบบ้านของตนเองตามใจชอบก็ได้นะคะ บ้านปูนนะคะ ออกแบบมาให้เหมาะสมกับสภาพบรรยากาศร้อน อากาศเย็น อย่างเช่น เวลาอากาศร้อนนะคะ บ้านปูนจะเย็นกว่าบ้านไม้นั่นเองค่ะ บ้านไม้ บ้านไม้นะคะเด็กๆมีความสวยงามไม่ตกยุคค่ะ บ้านไม้นะคะเขาว่ากันว่าสามารถทนต่อแรงการเกิดแผ่นดินไหวนั่นเองค่ะ บ้านไม้นะคะยังง่ายต่อการรื้อถอนปรับแต่งและเพิ่มเติมทั้งอากาศถ่ายเทสะดวกแต่ ไม่สามารถป้องกัน อย่างเช่นอากาศร้อนเย็นได้ดีเท่าที่ควรนะคะ เช่นเวลาหน้าร้อนบ้านไม้จะร้อนกว่าบ้านปูนนั่นเองค่ะ บ้านประเภทสุดท้ายก็คือบ้านฟางนั่นเองค่ะเด็กๆ บ้านฟางนะคะในปัจจุบันไม่ค่อยมีคนนิยมสร้างกันแล้ว เนื่องจากไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เวลาเกิดลมพายุอาจจะทำให้บ้านปลิวได้ ทีนี้เด็กๆรู้จักบ้านตัวเองแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นบ้านประเภทไหน งั้นคุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักห้องต่างๆภายในบ้านกันค่ะ
ห้องต่างๆภายในบ้าน
อ่าเด็กๆสังเกตรูปห้องต่างๆภายในบ้านที่ครูเมย์นำมาให้เด็กๆดู เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่ามีห้องอะไรบ้าง อ่าเดี๋ยวครูเมย์จะพาเด็กๆไปรู้จักห้องต่างๆภายในบ้านกันนะคะ ห้องแรกก็คือ ห้องนั่งเล่นค่ะเด็กๆ เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าห้องนั่งเล่นของครูเมย์มีอะไรบ้าง อ่า เด็กๆเห็นทีวีใช่ไหมคะ เห็นโซฟา เยี่ยมเลยค่ะเด็กๆ ห้องนั่งเล่นนะคะ เป็นห้องที่เราเอาไว้สำหรับนั่งเล่น ผ่อนคลาย ดูทีวีกับครอบครัวของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ห้องครัว เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าห้องครัวของครูเมย์มีอุปกรณ์อะไรบ้าง อ่าเด็กๆเห็นอะไร กระทะใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เรามีทั้งกระทะ มี ถ้วย มีชาม มีเตา มีอุปกรณ์ต่างๆที่เราไว้ใช้ทำกับข้าวนั่นเองค่ะ ห้องครัวเอาไว้ทำกับข้าวนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำนะคะเด็กๆ ดูสิคะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง อ่า ห้องน้ำครูเมย์เห็นอ่างน้ำครูเมย์ไหม ค่ะ เห็นไหม ห้องอาบน้ำนะคะ มีไว้สำหรับอาบน้ำและทำความสะอาดร่างกายของเรานั่นเองค่ะ และห้องสุดท้ายก็คือ ห้องนอนค่ะเด็กๆ สังเกตดูสิคะว่าห้องนอนมีอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ มีตู้ มีเตียง ถูกต้องค่ะ ห้องนอน ห้องนอนนะคะ เป็นห้องไว้สำหรับนอนหลับพักผ่อนนั่นเองค่ะนักเรียน
การดูแลรักษาบ้าน หนึ่ง หมั่นทำความสะอาดบ้าน สอง หมั่นทำความสะอาดห้องครัว สาม สำรวจงานระบบน้ำ สี่ ดูแลสวนและต้นไม้ให้ร่มรื่น ห้า เช็คสภาพระบบไฟฟ้า หก ตรวจสอบการรั่วซึมของหลังคาบ้าน หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยบ้านของฉันกันไปแล้ว วันนี้ครูเมย์ก็มีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ กิจกรรมของครูเมย์ก็คือ การพับกระดาษเป็นรูปบ้านนั่นเองค่ะ อุปกรณ์จะมีอะไรบ้าง และพับยังไงบ้าง ไปติดตามกันได้เลยจ้า อุปกรณ์ในการพับกระดาษ หนึ่ง สีเทียน สอง กระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัส เรามาเริ่มพับกันเลย ลุย ทีแรกนะคะ ให้เด็กๆพับกระดาษเป็นครึ่งหนึ่งก่อนเนาะ พับลงมาได้เลยนะคะ แล้วเด็กๆใช้นิ้วมือกรีดกระดาษให้เรียบเลย ต่อมาก็พับอีกครึ่งหนึ่ง อ่า แล้วก็ใช้นิ้วมือกรีดกระดาษให้เรียบเลยนะคะ เป็นการออกกล้ามเนื้อมือเนาะ ต่อไปพับทั้งสองข้างเข้าหามุมตรงกลางนะคะ อ่า อีกด้านหนึ่ง ค่อยๆทำนะคะเด็กๆ แล้วเด็กๆก็ใช้นิ้วมือกรีดกระดาษให้เรียบเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปเราก็คลี่กระดาษออกมา นิ้วมือสอดเข้าไปในที่กระดาษนะคะ แล้วพับเป็นสามเหลี่ยมเหมือนหลังคาบ้านได้เลย เด็กๆก็อย่าลืมใช้นิ้วมือกรีดกระดาษให้เรียบนะคะ อีกด้านหนึ่งทำเหมือนกันเลยค่ะ เด็กๆค่อยๆทำนะ ต่อไปนะคะ เราก็นำสีมาตกแต่งกันได้เลยค่ะ ระบายสีหลังคาบ้าน เด็กๆใช้สีอะไรก็ได้นะ ใช้หลากหลายสีก็ได้เลย ระบายให้สวยงามกันเลยนะคะ ค่อยๆระบาย เด็กๆไม่ต้องรีบระบายนะ ต่อไปเราก็มาตกแต่งเพิ่มเติมกันนะคะ ครูเมย์ก็จะวาดหน้าต่างหนึ่ง หน้าต่างที่สอง และหน้าต่างที่สามค่ะ เด็กๆสามารถตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ ครูเมย์ก็จะใส่ประตูเข้าไป ค่อยๆระบายสีกันนะคะ เด็กๆ หรือเด็กๆสามารถวาดอะไรเพิ่มเติมไปในบ้านเราได้เลยนะ สามารถตกแต่งให้สวยงามตามแบบที่เด็กๆชอบเลย เย้ เสร็จแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมที่ครูเมย์นำมาฝากสนุกกันไหมคะ ถ้าสนุกเด็กๆรอติดตามกิจกรรมต่อไปกันได้เลย แต่สำหรับวันนี้ครูเมย์ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายจ้า